สวัสดีค่ะ สวัสดี ญาติธรรมทุกท่านนะคะ วันนี้ พระอาจารย์ พระอาจารย์ ท่านมาจาก จังหวัดนครพนมที่เคย ธุดงค์กับหลวงตาบุญชื่นนะคะ ท่านมา กิจธุระที่ อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ ท่านก็เลย อยากมาชม ลานหินตัดนะคะ พระปลัดสมบูรณ์สุมังคโล ท่านเจ้าอาวาสท่านก็เลย พาชมนะคะ
เจาะเอาไป
พาชม
สองบนไปเบิ่งเพิ่งงามเบิ่งเพิ่ง ห้อยตัด ครับ ก็นี่ จะมี เขาเรียกว่าเป็นอุตสาหกรรม เครื่องเคลือบครับเครื่องเคลือบคือเครื่อง คนวันดินเผานี่แหละแต่ว่า เขาใช้กรรมวิธีเคลือบแบบไหอ่ะ แบบไหมันเคลือบแข็งอ่ะ พอเผาเผาดินให้สุกแล้วนี่